ไม่เห็น ไม่ทันสังเกต 9 โมงกว่า เก็บสัมภาระ ออกปั่น ไปด่านซ้ายนาเร่ ใช้เส้นทางภูลมโล กกสะทอน สมาชิกวันนี้ 6 ท่าน มีอาจารย์สวง มาเริ่มปั่นสมทบ 1 คน ขึ้นเขา 10 กิโล